ทำไมจ่าเช่าเลงงยเขาจะไปจากแม่เขาแล้วเขาก็ต้องเช่าชีถ่ายรูปส่งมาให้ดูหน่อยนะได้ค่ะมาลูกนะออโอ้ยดูหน้าเธอทำอะไรฉันยิ้มหน่อยดิไปยิ้มหน่อยดิดูตาตาสวยมออั้ยเล่นด้วยอยู่ไปขี่รถนะลูกนะขีระข่รถนะขี่รถเล่นปะเมื่อวานก็พาขี่ไปขีดยาแล้ว ไปอยู ي ي ่ด้วยกันนะอยู่ด้วยกันนะอยู่ด้วยกันนะเลี้ยงด้วยนะมาลูกชายไอ้กี้ไอ้กี้ไอ้กี้มางงนะมารับกลงลาลาคาร์ผมนะคะเฮ้ยมันไม่ตื่นว่ะแห้ไขมาแล้ว

ước <Nicare> ước <Nicare> <Nicare> <Wha -nice riach"? Nicare> <Nicare> <Willy2> <Nicare>